นะคะ เพราะว่า
พี่ถอยแล้วอ่ะ
<laughs> ทุกคนสนุกไหมคะวันนี้สนุกไหมขอเสียงหน่อย พาน้องไปปล่อยพลังได้ไหมคะน้องพลังเยอะ
<laughs> ได้เลยเดี๋ยวพี่ปูจะพาไปทำคอนเทนต์เยอะๆฝั่งน้องๆพี่ปูก็
อะไรนะคะ คือตอนนี้แทบจะก้มอย่างนี้มองไม่เห็น
เราขยับมาเลยไหม
ทำไมได้ โอเคค่ะ
เราก็มัวแต่ไป เอาประมาณ
เป็นการไลฟ์ขายของที่สนุกมากสนุกมาก
เห็นชัดไหมคะเดี๋ยว
คุณแม่
ได้
โอเคค่ะ
เดี๋ยววันไหนถ้าฝนอยู่ พัทยาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพี่ปูเผื่อแบบไปเที่ยวเดี๋ยวแวะไปหาบ้าง
ตอนแรกคือจะนัดเจอกันที่พัทยาแต่ว่าไม่ได้เจอสักทีมาเจอกันตรงนี้ที่นี่นะคะ
จริง
ก็คือตอนแรกไม่รู้ว่าจะได้มา คือมาทำงานนั่นแหละแต่พี่ปูบอกไหนไหนก็มาแหละก็มาเลยละกัน
ใช่มาหาพี่บีเลยละกันจะได้แบบมาแบบไม่เสียเที่ยวฝนมาทีเดียวเลย
เอาอีกนะคะแม่พร้อม support
พี่แม่น่ารักมากเลยอ่ะ
เจอกันงานต่อไปไปกันเลยคือขอกลับไปนอนก่อนได้ไหม
เอาไว้ให้น้องฝน
อุ้ยขอบคุณค่ะ นี่แหละทุกคนเวลาที่รอคอย <laughs> ช่วงเวลาที่รอคอย
เราจะได้แบบไปใช้ของดี
ใช่หนูอยากได้แชมพู
เนาะ
แต่มันดีทุกอย่างเลยอันนี้ก็หอมทุกคน
ใช่
เดี๋ยวเอาไปลองนะคะกันแดดหอมมาก ไม่พูดเยอะ
จริง ไม่ถ้าใครได้ไปแบบไลน์หน้าของน้องฝนก็มาคอมเมนต์ได้
ได้ค่ะทุกคนหรือแบบว่า
พี่บีตั้งใจทำจริง
ๆหรือว่าถ้าติดใจอาจจะแบบทิ้งไปสักเดือนสองเดือนแล้วเดี๋ยวมาจัดโปรใหม่ให้แม่ๆมากดกันใหม่
คุณ MNN บอกว่าฝากงานคู่น้องฝนกับน้องแพนมันแน่นอนค่ะ โปรเจกต์หน้าพี่ปูจะจับ น้องฝนคู่กับน้องแพนและอีกคู่หนึ่งเป็นใครเดี๋ยวรอลุ้น
แม่ๆคือนอนกันไม่หลับแล้วนะวันเนี้ยเพราะว่าคนไทยชอบใส่ใจกันซะด้วยสิ
เดี๋ยวพี่ปูจะหาคู่รักอีกคู่หนึ่งมา battle กับน้องฝนกับน้องแพน
น้องแพน นั่งอยู่นี่
พี่ปู
โอ๊ย
คือไปมาไม่ใช่คู่ใครคู่พี่
ไหนออกมาหน่อยมานี่หน่อยมานี่มานี่
เองค่ะ
มาเดินโฉบหน่อย
มาค่ะน้องแพน
ลูกชายอยู่ตรงนี้ค่ะ
ผมเมื่อกี้ถ้าให้เขาโชว์มาร์กหน้านี่คงแต่ยอดนี่ทะลุ500 บาท
ลืมเลยอ่ะทำไมเมื่อกี้เราไม่ชวนน้อง
โอ้โหแล้วหน้าใสมาก น้องแพนหน้าใสมาก
เราก็ลืมเลยอ่ะน้องแพน
คน
ผู้หญิง
กลับบ้านไม่ถูกค่ะต้องมีคนมา
มีคนมารับมีคนมารับ
ไม่ใช่ค่ะค่ะให้ผู้ชายนั่งค่ะเดี๋ยวผู้ชายเหนื่อย
ชอบจริง
ถูกค่ะยุค
นี้ใส่เหมือนพี่ปูเลยอ่ะ
ยุคนี้มันต้องเป็นแบบนี้ค่ะ
หล่อมากมาแบบเดียวแต่ได้ตีนไปเลย
ยุคนี้เราต้องดูแลผู้ชายให้ดีเดี๋ยวผู้ชาย
พี่ปูสามารถ อะไรเกี่ยวกับผู้ชายได้เต็มที่ค่ะเพราะว่าตรงนี้คือทุกคนบ้าผู้ชายเหมือนกันทุกคนที่อยู่กับหนูได้ตรงนี้เขาไม่ใช่แค่บ้าผู้ชายปกติบ้าผู้ชายของหนูด้วยค่ะ
ลืมเลยเมื่อกี้ก็ลืมชวนน้องแพนมา
คุณแม่นะคุณแม่ยังไม่อยากนอนคุณแม่นั่ง
แบบนี้อาจจะได้ถ้าครั้งหน้าเดี๋ยว
คุณแม่ยังไม่อยากนอน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
น้องแพนมาพูดคุย
เออ
มามาร์กหน้า
คุยได้นะคะ พี่แพนมาเร็วมานั่งเลย มานั่งเลยเดี๋ยวขอไปฉี่
อืม
สัมภาษณ์น้องแพนดีกว่า
อืม
รักน้องฝนตรงไหน
หนูไม่ไปแล้วเดี๋ยวโดนนินทา
เดี๋ยวให้ฝนไปก่อน
ถูกต้องนะคะ
เราสัมภาษณ์แล้วเราสัมภาษณ์พี่อยากรู้เหมือนกัน
อ่ะโอเค
เดี๋ยวให้ฝน
อ่ะนั่งแล้วหนูเข้าห้องน้ำมาเลย
เดี๋ยวกูปิดประตูให้เดี๋ยวไปปิดประตูน้องฝนให้ไม่ให้เข้า
เดี๋ยวเรา
ดีครับพี่ปู
สวัสดีค่ะเป็นไงครับน้องแพนอายุเท่าไหร่เหรอคะ
ปีเพิ่ง28ครับ
อ
โอ้ 28 แล้วไปเจอน้อง
ื ม
ห่างกับบี 6 ปีเอง
ฝนที่ไหนลูก ค่ะ6 ปีค่ะ
เจอกันใน TikTok เนี่ยแหละครับ
ว้าว
น้องเขากดมาหาผม
จริงเหรอ
น้องฝนจีบก่อนเหรอคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้ย
ไม่จริงไม่ไปแล้ว ฝนจริง
ฝนทำถูกค่ะ ทุกวันนี้เจก็จีบผู้ชายก่อน
ทำไมถึงว่าน้องฝนทักมาในนี้เหรอน้องแพน
น้องเขากด PK มาครับกดแบบชนจอกันมา
อืม
อ๋อ
ชนจอมา
แล้วก็เลยเกิดการพบรักกัน
ใช่คือตอนนั้นผมเล่นกีตาร์อยู่แล้วก็น้องก็ ไปขอให้เล่นให้ฟังอะไรอย่างงี้
ผู้ชายโรแมนติกเนี้ยหรอ
รอแสดงว่าน้องแพนร้องเพลงเพราะเหรอลูก
ได้นิดหน่อยครับ
เอาโชว์พี่หน่อยได้ไหมลูก
เขาไม่มีกีตาร์เพื่อน
ไม่มีกีตาร์ไม่ได้ใช่ไหม
เอาลองสดเลยได้ไหมอ่ะ
กีตาร์อยู่บนรถครับ
เอาไหม
เฮ้ย
เอาไหม
พี่ปู
เอาไหม
กีตาร์อยู่บนรถ
ไปหยิบมาสิไปหยิบมาไปหยิบ
เอาไหมกูบีบมาดิกูบีบมา
แล้วกูจะไปเอาบน
กีตาร์มา
ไม่เอาเดี๋ยว
รถน้องยังไงล่ะ
คุณแจม
ครั้งหน้ามาให้น้องเขามาเล่นให้ฟัง
เออ
เดี๋ยวครั้งหน้า
ไง
คราวหน้าเดี๋ยวน้องแพนจะมาร้องเพลงให้ฟัง
ร้องเพลงขายมาร์กด้วย
เดือนหน้าพี่พีต้องได้อีกนะคะ
แล้วก็ ใช่แล้วก็ขายมาร์กไปด้วยขายมาร์กไปด้วยกันขายกันแดดไปด้วยกันโชว์ค่ะร้องสดเลยใครอยากให้น้องแพนโชว์เล่นกีตาร์กดหัวใจนะคะแล้วก็พิมพ์ว่าโชว์มาสัก50 คน ถึงไหมอ่ะ
ตอนนี้โดนยึดช่องแล้วทุกคนโดนยึดช่อง
คะเจ น้องฝนโดนยึดช่องไปละ โชว์เลยลูก
แม่บอกโชว์เลยลูก
น้องแพนมาคนดูฟัง
โอกาสมาแล้ว
แหมแม่แม่
ขอสักท่อนหนึ่งได้ไหมอ่ะ
อ่ะสักท่อนสักท่อนน้องแพน
เพลงอะไรอยากจะร้องให้น้องฝน
เออ
ขอสักท่อนหนึ่ง
เมื่อกี้เพิ่งร้องมาในรถเลยครับเอาแล้วกันนะ I found a love
โอ้
for me Darling just dive right in and follow my lead วันนี้ครับ
โอ้
โอ้
ย
ย เขาไม่ใช่ร้องเพราะธรรมดานะเพราะมาก
น้องแพน
เสียงกังวานมาก
เขาร้องให้น้องฝนนะคะเขาไม่ได้ร้องให้บีนะคะ
คือ
ที่นั่งอยู่ตรงนี้คือน้องฝนไปเข้าห้องน้ำ
ที่พูดได้ยินว่า darling darling อะไรไม่ใช่คุณนะคะคุณบี
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่ใช่
ไม่ใช่คุณนะคะ
ทำไมเมื่อกี้ตอนเราไลฟ์ขายของน้องแพนไม่ลืมเอาน้องแพนเข้ามาเลย
ต้องตบรางวัลหน่อยนะคะวันนี้ ต้องตบรางวัลหน่อยนะคะ
ต้องตบรางวัลหน่อยนะคะวันนี้
เขาบอกว่าน้ำฝนจีบเขาก่อนค่ะ
ไม่จริงค่ะ
จริงเหรอคะ
แม่ก็รู้ว่ามันไม่จริง
คือเขาทักมาก่อนครับ
อ้าวแล้วทำไมทุกคนรู้หมดเลย
เราอยู่นั่น
เขาทักมาก่อนยังไงล่ะน้องฝนทำไมน้องฝนถึงไปสะดุดรักน้องแพนตรงไหนลูก
ก็ดูสิคะมันประจักษ์
อ๋อมัน
มันประจักษ์
แล้วหนูรู้หรือเปล่า คนนี้เขาเป็นอะไร
แม่สื่อ
เขาเป็นพระแม่เขาเป็นพระแม่บีมาติกานั่งค่ะสัมภาษณ์
แม่
หนูไม่ต้องรอแม่สื่อหนูสื่อเอง
ละ
มันประจักษ์ใช่ไหมลูก
หนูสื่อเองเลย
ไม่ถูกแล้วค่ะวิธีนี้ถูกมาก
เออ เก่ง
ถูกแล้วค่ะลูกเพราะว่าน้องแพนไปเข้าห้องน้ำแล้วเขิน
ห้องน้ำ
อ่ะเอาละค่ะทุกคนตาหนูแล้ว
อ่ะ
เราไม่ต้องรอให้ใครมาบันดาลให้เรา
ถูกต้องค่ะเราเจอปุ๊บแล้วก็ฟับเลย
โอ้ปรับตัวเองแล้วเนาะ
เขาไม่อยู่แล้วเขาไม่อยู่แล้ว
แต่ว่าเผาอะไรเขาไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่า
เอาแฟนขอคำถามหน่อยสิ
เขาเป็นคนเงียบๆไหมน้องแพนอ่ะ
เงียบค่ะ
ใช่ไหม
เป็นคนเงียบๆแต่ว่าแล้วแต่ช่วงบางทีหนูก็เงียบบางทีเขาก็เงียบ
มีอะไรที่ทำให้เราแบบตกหลุมรักขนาดนั้น
เขาเป็น type golden หรือเปล่าเวลาอยู่กันสองคนน่ะ
ไทโกเด้นคืออะไรจ๊ะ
เพื่อน type golden ก็แบบ
ใช
ของ
อ่อน
ติด skinship น่ารัก
แบบ skinship เอ
คือเขาเป็นที่แบบดูแล
อ
take care ด
เขาติด
อื
ี
เนาะ
skinship
ม
ทางเราคือแมนแมนเตะบอลไงแล้วก็เคยเจอแต่แบบอะไรก็ไม่รู้พอมาเจอแบบนี้ก็แบบ
แม่กิฟบอกว่าคุณกิฟบอกว่ารอบหน้าพี่แพนมาจะกดมาร์ค10 กล่องเลยโอ
ว้าย
นางขึ้นไหนใหม่เลยค่ะตั้งเลยค่ะ
้
ตั้งเลยค่ะตั้งใหม่เลยเดี๋ยวกด mark เลยนะคะกดกันแดดด้วยนะคะสัก20
ไม่แล้วครั้งนี้หนูมาพี่กิฟกดไปกี่กล่อง ถ้าไม่ถึง10เดี๋ยวคุยกันหน่อยนะเดี๋ยวลงไลฟ์ไปเสร็จแล้วคุยกันหน่อย
ได้กดหรือยังถามเขาคุณกิฟได้กดไหมคะคุณกิฟ
กดค่ะกดพี่กิฟน่าพี่กิฟนี่คือตัวทำยอด ของช่องหนู
ขอบคุณนะคะคุณกิฟขอบคุณนะคะ
<laughs> เยอะ รีบไปใช้ของอะไรนะคะของที่สั่งก่อนค่ะอ๋อถ้าเป็นหนูจะกดเพิ่มอีก10ใช่ไหม คู่น้องบุ๋มกับพี่พีทแม่บีจัดการ
อืม
แล้วตอนนี้พี่บีกำลังเป็นแม่สื่อให้ใครอยู่ไหมคะ
ใช่คู่น้องบุ๋มกับพี่พีทแม่บีเขาจัดการให้
คุณหนูนาบอกว่าเดี๋ยวหนูเพิ่มอีก10อันเนี้ยเกทับกันมาก
จะเป็นใครล่ะคะ ตอนนี้
ตอนนี้เหรอคะคู่ที่จัดการอยู่ค่ะคนนี้ค่ะ
คนโสด
จริงเหรอคะมันถึงจุดที่แบบเราต้องให้พี่บีช่วยแล้ว
ค่ะหาเองไม่ได้ค่ะ
ถึงจุดที่ต้องโทรมาบีช่วยพี่หน่อยแล้ว หาเองไม่ได้แล้วค่ะ
เอ็นดูจะทำยอดใช้คำว่าตัวไม่ใช่ก็จริงๆพี่กิฟนี่คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผู้เข้าชิงในการแบบว่าสมมติว่า
เซล
เอา top sales ใช่
ไม่เดี๋ยวทักมาให้เขาแคปมาว่าเขาเป็นพี่กิฟต์เดี๋ยวแถมมาให้อีก
โอ้
พี่กิฟ
เออ
ทักมาใน inbox ช่องร้านอ่ะ
พี่กิฟขาทักไปกดไปกี่ออเดอร์
บอกว่าเป็นพี่กิฟต์ค่ะจากน้องฝนเดี๋ยวจะให้แถมมาไปอีก
พี่กิฟคะ
แถมมาเป็นแบบแผ่น
อ๋อได้เป็นแผ่นๆแต่ว่า
ฝนมีผู้ชายเขาร้องเพลงให้แล้วอะแล้วน้องฝนจะร้องเพลงให้เขาไหมอะ
น้องฝนเอาน้องแพนมานั่งหน่อยลูกน้องแพนมานั่งลูก
อืม ร้องเพลงเลยทำไมหนูไม่นี่เดีย
ฝนจะต้องร้องเพลงเขาด้วยนะคะสักสองท่อนค่ะ
คนกำลังดูเลยลูก
ขอร้องเพลงพอครับขอร้องเพลง
ร้องคู่กันเลยลูก
ร้องเพลงอะไรอ่ะ
เร็วค่ะลูก
พี่แผ่นร้องเพลงอะไรไป
Perfect
ฉันเขินอะ ทำไมฉันเขินอะแก่เหรอ
เออฉันไม่เคยมีมุมนี้มานานแล้วอ่ะ
เราลองเลย
เพลงอะไรอ่ะ
ลองให้แม่ฟัง
เดี๋ยวไปปลุกหัวข้างบนนะ ไม่มีเลยอ่ะแกแบบนั่งเขินกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีมุมนี้เลยอ่ะ เออไม่มีอ่ะ
ไม่มีเลยอ่ะ
ทำไมฉันดูเขาแล้วฉันเขิน
ปกติร้องเพลงอะไร
เมื่อกี้เรา perfect ไหม
หนูร้องเพลงภาษาอังกฤษไม่เป็น
เอาอะไรก็ได้ครับไปที่เพลงที่ร้องให้พี่ฟังครั้งแรก
เพลงอะไรจำไม่ได้
อย่างที่เราให้พี่ฟังครั้งแรกด้วยอ่ะ
โอ้ยอยากฟังอยากใส่ใจเลย
เพลงอะไรจำไม่ได้
เพลงไอเนี่ยอะไรนะ
ไปบอกผัวก่อน
อยากใส่ใจเลย
เมื่อวานแม่ยังพูดอยู่เลยเพลงอะไรนะ
ไม่ทำไมเขาต้องเกาะแขนกัน
เพลงอะไรนะคะทุกคน
เพลง
ทุกคนดูทีมหลังบ้านตอนนี้ยืน <laughs> คือ ไม่เกรงยังไงก่อน
เขาเขินอะ
ดอกบัวอ๋อดอกบัวตองนั้นบานอยู่บนเนี่ยทุกคนงง
นี่เขาจีบกันด้วยเพลงนี้เหรอคะ เดี๋ยวเขาวหลังพี่จะเอาเพลงนี้ไปจีบบ้างมันดูแปลกดี
เอาได้ไหมดาว เราต้องแปลกค่ะผู้ชายชอบของแปลกใช่ไหม
ไม่คือตอนแรกไม่ได้จีบกันครับตอนแรกไลฟ์แรกไม่ได้จีบกัน
ไอ้ได้ทำยังไงจ๊ะ
เหมือนเขากดมาแล้วก็แบบ
ถูกต้อง
พยายาม
แล้วฝนบีบมือนะ
ที่จะ พยายามที่จะเตาะแบบเล่นมุกเล่นมุกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่ได้พยายาม
ไม่ได้พยายามพุ่งเป้าจ้ะ
ไม่ได้พยายามมันคือเรื่องปกติที่ทำ
แต่ตอนนั้นผมไม่เก็ตแบบ งง
แล้วไงต่อตอนเนี้ย พี่ร้องอีกสักเพลงหนึ่งไปอะ
เออ
ก็คือตอนนี้พี่บีตาสว่างแล้วพี่บีไม่ง่วงละ
ยังอยู่สองคนซ้อมกัน
แอบดูกันเขารักกัน
เขาบอกว่าขอเพลงสัญญาอะ ขอไมค์ให้พี่แพนที
เราก็กินขนมฉ่ำไม่แบ่งน้องด้วยนะ
สัญญาเหรอ
กินเลย
คนละท่อนไหม
เฮ้ย
เอาตั้งแต่แรกเลยปะหรือว่าไง เอาท่อนฮุกแล้วกันนะครับ
ได้
สัญญา ว่าฉันจะไม่ไป ไกลๆที่ไหน ฉันจะรักเธอรักเธอคนเดียว เรื่อยไปจนวัน สุดท้าย ด้วยหัวใจ
คือวันนี้ไม่ได้แบกกีตาร์มาแต่ก็เดี๋ยวต่อไป
กีตาร์อยู่ในรถไง
แก
กีตาร์อยู่ในรถ
เมื่อวาน
ถ้ามันฝนนะถ้ามันฝนนะพี่
ร้องจบแล้วไม่เหลือแล้วท่อนดูอะ
ร้องจบลืม
น่ารักชูป้ายไฟค่ะ
พี่เขาแอบจับมือกันใต้โต๊ะ
แล้วแต่จริง และเพลงต่อไปก็คือจะเป็นพี่บีร้องค่ะทุกคน
ที่เราไม่ได้เลยลูกเดี๋ยวคนดูนะจาก600คนเหลือ100คนเลย
เขินเขินหลังบ้านเขินแทนปะ
จริงเขินแทน
เขินมากเลย
จะเขิน
ทำไปไม่ถูกนะ
ดูสิดูสิ
ใช่ ขนมเย็นทิงเกอร์
จริง
ถ้าก็หิวอะไรก็จะดูลูกก็ต้องพานอน น่ารักอ่ะค่ะวันนี้เราสรุปยังไงเอาไงต่อ คือถ้าพี่ไม่อยู่กินกันหนูจะเดินไปกิน
คือเอาเป็นว่าถ้าใครอยากเห็นน้องแพนกับน้องฝนบ่อยๆ
น่ารัก
อืม
ก็ support กันเข้ามาใช่ไหม
เห็นนั่งยิ้ม
เดือนหน้าเดือนหน้า
เดือนหน้า support กันเข้ามานะคะ
ถูกตั้งใจเลยขอบคุณครับแม่
ทุกคนเดือนหน้าพอไหมเหมือนเขาปล่อยคิวมาว่าเดือนหน้าแม่พร้อมยังคือทุกคน มาร์คถึงกันแดดถึงรีบโบกเลยนะ
อืม
รีบให้หมดนะรีบให้หมด
ใครใช้ไม่ทันใครใช้ไม่ทันโยนเข้าหม้อต้มจืด
แล้วพี่กดมาไปละ
จริงเหรอกดไปกี่อัน
เฮ้ยจริงเหรอ
สีชมพูสีชมพูกดมาสองกล่อง
เอ้ยน่ารักอะน้องแพนหล่อร้องเพลงพอแล้วยังน่ารักอีกอ่ะ
เพราะว่าช่วงนี้ผิวหมองคล้ำครับ
อ่าเห็นนะ
ฟังนะนี่หมองแล้วแล้วดูคนที่ไม่หมองมีคนที่หมองแล้ว
หมองหมอง
เนลินรีบโตนะลูก ผู้ชายเขาดีอยู่สมัยเนี้ย
นุนให้น้องได้งานคู่เขาอะไรน่ารักกันมาก
พร้อมเดินหน้ามาได้เลย
หนักมาได้เลยจริงหรือเปล่า
แต่ตอนนี้ไม่แน่ใจว่า น้องเขาใคร skinship ใครเรานี้เริ่มงงแล้วแม่นั่งอยู่เนี่ย แซวแซว
ทุกคนฮะจะพูดว่านะจะทำยอดได้เท่าวันนี้หรือเปล่าเพราะวันนี้ขายไปได้ทั้งหมด400,000 กว่าบาท
อืม
หอมกดครับขอบคุณครับ
ตอนไหน
อุ้ยยังมีคนกดตะกร้าอยู่เลย
support แฟนมาก พร้อมกดไม่มันขึ้นมันไอ้นี่ป่ะ
ใช่ปะ
มันน่าจะ ค้าง
น่าลงนะ
อ๋อ
ตั้งแต่ผมครั้งที่ห้าครั้งละ5 รอบ
จะสระผมครั้งละห้ารอบ ก็จะพี่กดยาสระผมมาด้วย
จริงเหรอเองเห็นชื่อเองกดอยู่
อืม
ไปแค่ขี้ยาขายน่ารักอะ
รอบหน้าพอมาจะกดให้สะสมค่ะ
อืม
เชื่อหรือยังคะเชื่อหรือยัง
ขอบคุณครับ
ว่าพวกเรา บ้าผู้ชายกันจริงๆ <laughs> รอเอฟค่ะ ใช่ไหม
ไม่กินครับ
คือค่ะ
ขอบคุณนะครับแม่ๆทุกคนขอบคุณมากเลยนะครับ เดือนหน้าพี่ๆเขาใบมาแล้วว่าเดือนหน้า
อะไรนะ
หืม
จะบ้าผู้ชายของหนู
ไม่เราเขินกัน
ไม่บ้าแต่รักค่ะ ก็ถูกใช่ไหมพูดถูก ชีวิตใช้ผู้ชายทำงานพอผู้ชายทำงาน
นำทาง
อ่ะ
นำทาง
อ๋อ
ใช้ผู้ชายนำทาง
ตาเริ่มไม่ไหวแล้ว
ไม่เรียกบ้านเราใช้ผู้ชายนำทาง ตัดเวลาสามรอบเลยไป
วันนี้ใช่ป่ะคือปกติดื่มน้ำที่บ้านใช่ไหมคะดื่มเสร็จแล้วก็วาง แล้ววันนี้แม่บ้านพี่บีเขาเอาอันนี้มาให้วางหนูกินข้าวเสร็จหนูก็หยิบมาจากอันนี้ใช่ป่ะหนูกินเสร็จหนูก็วางตรงเนี้ยดีนะยังไม่มีใครเห็นด้วยอุ๊ย ลืมตัว ลืมตัว รักลูกสาวรักลูกชายด้วยน่ารักมากใช้เงินคุ้มค่า
ไม่ใช่ของปู
กดซื้อของคู่นี่แหละ นั้นรอเลยค่ะทุกคน
ขอบคุณครับ
เดือนหน้าจะมาหรือเปล่า รอเลย
รอลุ้น
รอเลย สวัสดีค่ะทุกคนใครเข้ามาใหม่นะคะฝากกดใจส้มด้วยนะคะฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ ของมีคุณภาพด้วย มาไลฟ์กับตัวแม่ตัวมัมนะคะ เพราะฉะนั้นไว้ใจของได้เลย ครั้งหน้า เดี๋ยวรอ พี่แพน
หืม
เดี๋ยวพาพี่แพนมา เดี๋ยวมาส่งพี่แพนอีกรอบหนึ่งมาไลฟ์กับพี่บี
มาเล่นกีตาร์ด้วยนะรอบหน้า
เดี๋ยวเอากีตาร์มาด้วย
ใช่
แบบว่าใครซื้อได้ก็ขอเพลง
ขึ้นมาอีกตัวดีเดียว
เดือนหน้าของไม่หมดก็จะกดซื้อค่ะเชื่อในคุณภาพ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเขาก็รักไม่ให้กลับบ้านหรอกจบไลฟ์ไปแล้วเลยโอ้ยเขาไม่หยุด ตุนได้ตุนพร้อมเอฟ น่ารักมากกรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัย
พี่หนุ่มลงก็ได้
คือตอนนี้เอ็นดูพี่กิฟมาก เดี๋ยวจะมาเช้าเย็นเลยค่ะ เราไปไงต่อดีคะ โอเคแล้ว เดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆแล้วก่อนที่พี่บีจะขึ้นไปนอนให้พี่บีมาพูด
อืม
โอเค
ปิดไลฟ์อ่ะเองก็นั่งอยู่นี่แหละ
ก็ไลฟ์คราวหน้านะคะใครอยากเห็นไลฟ์คู่ก็อย่าลืมนะคะ พิมพ์กันเข้ามาเยอะๆนะคะ แล้วก็กดติดตามด้วยก็ขอขอบคุณนะคะทั้งน้องแพรแล้วก็ทั้งน้องฝนด้วย แล้วก็ขอขอบคุณแม่ๆที่ด้อมทุกคนนะคะ ที่อุดหนุนกันนะคะ รับรองค่ะว่าถ้าได้ใช้ไปแล้วนะคะ จะต้องติดใจกลับมาอีกแน่นอนค่ะ วันนี้ขอตัวไปกล่อมลูกนอนก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะทุกคน
พี่ปุ๊บ bye bye ด้วย bye bye
bye bye ขอบคุณค่ะทุกคน จุ๊บจุ๊บ bye bye ลงแล้วนะ เราเจอกันนะคะทุกคน จุ๊บจุ๊บ